ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้จิ๋วจะมาทำเมนู ยำหมูยอนะครับยำหมูยอสูตรจิ๋ว ฮือชิมดูครับ ใจโอ้ใจมะเขือเทศราชินีเป็นลูกๆเลยนะ <laughs> นี่ครับหน้าตามสดใสมาก ยำหมูยอครับจุ๊บแล้วก็มี พริกขี้หนูสวน ขาดไปต้องมีพริกขี้หนูสวน เพิ่มความเผ็ดแค่นี้จิ๋วบอกผมเผ็ดนะโค้กพริกโค้กพริกเพิ่มไปอีก พอประมาณนะครับลองมาดูวิธีทำเลยครับ
เนี่ยข้างนี้เลย
ไหน ใส่เลยอ่ะจะเอาอะไรใส่ก่อน เพราะว่ามันยำเยอะก็เลยต้องใจกระมังที่มันใหญ่หน่อยนะครับ มาละ ใส่สูตรของจิ๋วใส่ไปเลยครับ
ปิ๊บ
เขาเปิดร้านอาหารมาก่อนนะเนี่ยจุ๊บน้ำตาลปี๊บ ครับ น้ำปลา โอ้เยอะเหมือนกันเอาใส่ไปเลยเพราะว่าของมันเยอะนะครับ แล้วก็อะไรจิ๋วมะนาว
มะนาว
น้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวคั้นเอง ชู
คิดว่าอ้าว
ใส่ไปเลยกี่ลูกนี่มะนาว
ลืมนับ
เอา พริก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใส่น้ำตาลปี๊บที่จริงถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็จะใส่น้ำเชื่อมเนาะ
อืม
เขาก็จะใส่น้ำเชื่อมให้เราครับ จึ๊บ ยำหมูยอ
หมูยออุบล
หอมอยู่ เอาน้ำปลา น้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป ทำให้มันละลายนิดนึง
แต่สูตรนี้ไม่มีไม่ ไม่ใส่ผงชูรสนะเพราะว่า
ฮะไม่ใส่เหรอ
ไม่รู้สิเวลายำไม่ชอบใส่ผงชูรส
มันสิแสบบ่เนาะ
อ่า
ใส่ใส่หน่อยก็ได้ เออใส่หน่อยหนึ่ง เออใส่
เวลาเวลายำบ่ค่อยมักใส่แต่ว่าเวลาตำบักหุ่งนี่ ใส่ส่ำนี้พอ
อืมเออโอเค
นิดเดียวพอ
เออ ใส่ไป ตามด้วยพริกครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชิมก่อน
ใส่เลยนะ ชิมก่อนได้เหรอเอาชิม ครับ ยำหมูยอ หมูยออุบล อืมผักเยอะๆจะได้น่ากิน
เห็นไหม
ใส่เลย ครับ
แต่จิว่าพริกบ่พอเลยนะสำหรับจิ
เป็นยังก่อน
สำหรับจิจิว่าพริกบ่พอ
พอก็ใส่อีกที่ที่โคกแกะ พอดีนะมันไอ้พริกที่สับละเอียดเราเราต้องแก้โคกถ้าโคกเหม็นเขียว มันต้องถ้ายำเนี่ยมันต้องสับอย่างนี้แหละเอามีดจุ๊บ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  นะ อุ้ยโดนใส่มิดนึงก็เผ็ดแล้วเพราะเป็นพริกขี้หนูสวน
โอ้มันบ่เผ็ด
เอาพริกเอาเผ็ดใส่พริกอีก
ใส่หมูสับ
แล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ ใส่หมูสับโอ้โห ทำกินเองคือมันจัดเต็ม จัดเต็มไปเลยครับหมูบด ถ้าถ้าเผ็ดก็เอาพริกต่ำที่ใส่ก่อน
อืม
เดี๋ยวใส่ให้
เดี๋ยวแบ่งเป็นสอง
จริงๆต้องให้หมูบดอย่าให้มันให้มันห้อนเกินนะเดี๋ยวพริกเรามันจะสุกมันจะเป็นเขียว
แบ่งเป็นสองฝั่งคนกินเผ็ดกับคนไม่กินเผ็ด
เอออ่ะใส่ไปก่อนจุ๊บ หมูบดเราตามด้วย
ตามด้วยนี่ดีกว่า
อะไร เอาไม่เห็ดอีก ปาดใส่ไปเลยครับ เมนูทำกินเองเนี่ย หนักเครื่องหน่อยของเราจุ๊บใส่ไปเลยครับ
ยำถั่วชีพ
ใส่อะไร
มาใส่หมูยอ
หมูยอมานะครับ
ใส่หมูยอเดี๋ยวใส่ จังใส่ผักสุดท้าย
เอา อือหือ เป็นกับน่าจะเป็นกับแก้มซะมากกว่าเนาะหรือว่ากินกับข้าวเป็นกินกับข้าวสวยก็เป็นน่าจะเป็นกับข้าวได้อยู่
โอ้มันสิอ่อนเผ็ดอีแถบเบิ่งนะคนละมันบ่มีอั่นสีพริกเลยแต่มันก็บ่เผ็ดอีแท้ละ
อ่ะเดี๋ยวเอาพริกให้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวจังแบ่งใส่พริกที่หลังก็ได้ มาใส่ผักที่นี่ ใส่มะเขือเทศก่อน
ให้ ให้ไล่ของงานครับนี่ครับ ใส่ไปเลยหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศราชินี
เลยเออใส่ให้หมดเลย มันก็จะมี
ต้นหอม
ต้นหอม
อืม
เพราะว่าปกติจะถ้ายำทั่วไปก็จะบ่ใส่ต้นหอมแต่ว่ายำ ยำหมูยอใส่ต้นหอมจะอร่อย
ใส่ไปเลย
ในความคิดว่า
นี่ถ้าเป็นกระมังเล็กนี่มันจะมันจะเต็มเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะมีมากินหลายคนนะครับเนี่ยครับ
<laughs> ยำผัก
โอ้โห ไข่มาแล้วต้มเลยสองฟอง คนนะครับเอออาจจะจะดูเหมือนจะจะจืดพริกเนาะ
อืมจืดพริกแน่นอน
ต้องใส่ผงปรุงรสอะไรกับเขาไหมไม่ต้อง
จูไม่ชอบ
ไม่ใส่เนาะ
อืมแล้วแต่คนแต่จูไม่ชอบ
วุ้นเส้นใส่ไหมนี่
ไม่ใส่พอละแค่นี้แหละ
แต่ว่าใครชอบเผ็ดก็ เพิ่มพริกลงไปเนาะ
อือฮึ
น่ากินน่ากินน่ากินครับ
ก็ใส่ราชินีมันกินได้ไงถ้าบางคนไม่ มันมันแซ่บไปละราชินี เดี๋ยว แต่จิวคิดว่ามัน รสชาติของอาหารมันจัดจ้านมากเลยแต่ว่าแต่ว่าขาดแค่พริกแค่แค่นั้นแหละ
ลองชิมดู
ใส่พริกนิดหน่อย อืม
พอได้แล้วไหม
ขาดแค่พริก อืมอร่อย
โอ้โห อือหือ
โอเค
ครับใครชอบเผ็ดก็เติมพริกนะเดี๋ยวแบบครับเดี๋ยวเราไปชิมดูเลยครับ
เติมพริก
ครับนี่แบ่งออกไปละใครชอบพริกก็อืมเผ็ดอยู่นะเจียวเติมพริกเป็นรอบสองฮะไอแบ่งแบ่งไว้โซนนึงคนมากินเผ็ดไปแล้วครับ
เนาะ
อืม อันนี้สาใจ
โอเค
เจอพริกอยู่นะเผ็ดอยู่นะเนี่ยนี่ครับ แค่มีมะนาวมี
นะแต่ทำให้มันเป็นสามรสอ่ะแต่คือให้มันจัดไปเลยเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัดแล้วทีนี้มันจะพอดีเลย
อืม งาม เนี่ยแซ่บ อืมสาใจกินเจอใส่เห็ดกรอบกรุบกรุบกรุบเลยครับ
อืม ยังได้ถ้วยตวงนะแบบ
ถ้วยตัวอย่างต้องมาตรฐานในการทำก่อน
เออหนึ่งส่วนหนึ่งแบบ
อืม
สมมติน้ำตาล <laughs> น้ำตาลถ้วยหนึ่งน้ำปลาถ้วยหนึ่งบักนาวถ้วยหนึ่ง
อืม หมายถึงถ้าร้านอาหารมันก็ถ้าเขาเทคโอเวอร์ไปมา
อ่า มันจะแบบต้องให้แบบทุกอย่างมันแบบถึงๆไปเลยอ่ะพอมันมาร่วมกันแล้วมันจะแบบสามรสพอดีเลย
อืม อืมแล้วถือถือว่าโอเคถือว่าผ่านนะชิมละ
โอเค
จริงๆบ่จิ๋วบ่ใส่น้ำหอมหอมดองเหรอ
บ่ชอบ
อืม
มันจะทำมันมันจะทำให้แบบยำมันจืด ถ้าโดนไปนะเออ
ถ้าใส่น้ำหอมดองนะ อืม
โดนไปมันจะจืด แล้วแต่คนมักว่า
นี่ครับน่ากินครับพร้อมชิมเลยครับ
โอเค
ครับนะถึงเวลาตักไปชิมดูครับ นี่ครับ ไม่ต้องใส่ไอ้ น้ำหอมดองเนาะ
ไม่ใส่ค่ะ
ที่จริงถ้าร้านอาหารเขาอาจจะใส่นี่ไหมในซอสมะเขือเทศไหม
อืมใช
ให้มันสีให้สีสันมันให้แต่ว่าผมชิมดูแล้ว
่
มอแล้วครับเดี๋ยวผมลงไปจิ้มให้ดู ไหนนี่ครับ ยำหมูยอ เดี๋ยวพาไปชิมดูครับ ถึงเวลาลองชิมดูครับ ยำหมูยอสุดจิ๋วหน้าตาน่ากินนะแล้วก็รสชาติที่ผมจิ้มดูครับ ก็ถือว่าโอเคครับ จิ๋วเขาทำธุรกิจอยู่กรุงเทพเหมือนกันไงเคยเปิดร้านอาหารเหมือนกันลองชิมดู ถ้าเป็นร้านอาหารบางร้านผมอาจจะใส่พวกซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศมันจะทำให้สีของ ยำนี่มันน่ากินครับมันจะเป็นออกสีแดงๆนิดนึงจะได้กินแต่ถ้าเราทำกินเองแบบนี้ก็ สีสันกับมันน่าเกลียดครับรสชาติกับ ลองชิมดู มีลืมน้ำลายแอบลืมน้ำลายปื๊ด <laughs> มีหลายเมนูนะเดี๋ยวลุงเด่นจะทำเอ๋ปลาเผานะครับปลาเผา มีน้ำจิ้มสูตรของมิสเตอร์ฮอนเซียน้ำจิ้มน้ำจิ้มพันปลาผมเคยไปกินบ้านมิสเตอร์ฮอนเซียแกทำน้ำจิ้มพันปลา เอ่อคล้ายๆกับ เปิดห้องอย่างปลาเผานะครับเป็นปลาเผาแล้วก็เอา เมี่ยงปลาเผาอะครับแต่ว่าเขาจะน้ำจิ้มแกอาจจะใส่ไข่แดงเอาไข่เอาไข่ไปต้มจนสุกแล้วเอาแต่ไข่แดงเนี่ยไปผสมกับน้ำจิ้มอร่อยมาก เมื่อกี้กำลังกำลังกำลังต้มไข่อยู่ครับเดี๋ยวลองชิมดูกัน ถ้าบอกอร่อยมากก็เดี๋ยวว่าลุงเด่นเวอร์ ถือว่า เห็นกระบวนการในการทำนะครับ แต่คิดจิ๋วใส่น้ำมะนาวเยอะน้ำปลาพอดีมันจะโอเคต้องมาใส่รสดีหรือว่าไปใส่เอ่อ อันยังก็เอ่อ น้ำกระเทียมดองอย่างจิ๋วว่าจริงอันเนี้ยถือว่า ถือว่าถ้าทำกินกันบ้านๆนะครับก็โอเคนะ อืม ครับ อืม ครับ ถ้าผมชอบไอ้นั่นนะมะเขือเทศราชินีเนี่ย จริงๆเอาแช่เย็นล้างสะอาดแช่เย็นจิ้มกับพริกป่นก็อร่อยนะครับ อืม แต่ว่ามันอยู่ที่หมูยอด้วยเหมือนกัน หมูยอมันมีหลายเกรดครับเกรดแบบราคาแล้วแต่ราคาเนาะตัวอันนี้แบบหมูยอบนถือว่าโอเคเกรดดีครับ ใส่หมูบดเยอะๆน้ำปลาน้ำมะนาวพอดี น้ำตาลปี๊บความหวานนิดนึงเจอความเผ็ดความเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับมันแม่นเลยใช่ใช่ครับ เพื่อนๆอยู่บ้านก็ลองลองไปทำดูเอาไว้กินปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ย เอาจิ๋วมามาชามใหญ่ มามันเป็นเส้นนะครับ อืมครับ เดี๋ยวนั่งกินกันมีให้ผมคลิปอยู่ ให้ดูก่อนดูจะมาจิ้มมาดู อร่อยครับ ลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวผมจะไป ทำน้ำจิ้มพันปลา สูตรมิสเตอร์ฮอเซียมันไปกินประเทศมาผมไม่แน่ใจ แต่อร่อยครับ ใส่หมูยอใส่เห็ดเข้าไป มีเครื่องดื่มสักแก้วอืมเดี๋ยว อร่อยเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับนี่ครับหน้าตาของ แบบชัดๆหน่อย หน้าตาของยำหมูยอครับสูตรจิ๋ว จิ๋วมันก็อู้ถูกอยู่ว่าใส่ต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอมเข้าไปเออมันจะมันจะพอดีเลย อืมเป็นกับกับแกมจริงๆถ้าโรงเรียนโรงเรียนอาจจะใส่วุ้นเส้นตัวน้อยนึงนะครับ แต่บ่ใส่ก็คืออร่อยแบบอย่างถ้าใส่วุ้นเส้นนี่ก็กินไปอืดไปเนาะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับเรามาทำดูครับ ยำหมูยอสูตรจิ๋วนะครับ